สวัสดีค่ะนักเรียน Teacher นิตยาบุญคำนะคะ วันนี้ Teacher จะมาสอนในเนื้อหาวิชาภาษาไทยค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เรื่องปฏิบัติการสายลับจิ๋วค่ะ ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องปฏิบัติการสายลับจิ๋วนะคะ เรามาดูคำศัพท์ที่น่าสนใจกันก่อนเลยค่ะ กติกา หมายถึง ข้อตกลง ข้อบังคับ กระจ้อยร่อย หมายถึง เล็กๆ ชะงัก หมายถึง หยุดทันทีในขณะที่ทำอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ ปฏิเสธ หมายถึง ไม่ยอมรับ มารยาท หมายถึง กิริยาวาจาที่สุภาพเรียบร้อย วิธีการ หมายถึง วิธีปฏิบัติตามหลักการเป็นขั้นตอน วินัย หมายถึง ระเบียบแบบแผน สายลับ หมายถึง ผู้เข้าไปสืบความลับ สำเร็จ หมายถึง บรรลุเป้าหมาย สามัคคี หมายถึง ความพร้อมเพรียง เรื่องปฏิบัติการสายลับจิ๋ว บทนี้ชี้ให้เห็น ทำงานเป็นย่อมเกิดผล คำสุภาพจับใจคน มีหรือจนคนเหมือนกัน ทบทวนอักษรไทย เสียงสระใดจำให้มั่น วรรณยุกต์ล้วนสำคัญ ห้าเสียงนั้นดั่งดนตรี ในเขตลานวัดที่สงบร่มรื่น เด็กๆ ทั้งชายและหญิงกลุ่มหนึ่ง ประมาณ10คนนั่งรวมกันบนพื้นหญ้า ต่างส่งเสียงพูดคุยกันจ๊อกแจ๊ก จนกระทั่งมีเด็กชายและเด็กหญิงท่าทางเป็นหัวหน้าเดินเข้ามา ทุกคนทำความเคารพหัวหน้าหนุย หัวหน้าเปีย ทั้งหมดยืนตรงคำนับหนึ่งครั้ง ก่อนจะแยกนั่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มมดดำและกลุ่มมดแดง สวัสดี สมาชิกสายลับจิ๋วทุกคน หนูติ๊ดตี่บ้านอยู่ท้ายซอย มาขอให้เราตามหาหมาจุดผูกโบสีชมพู มันหายไปตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็น ตอนนี้หนูติ๊ดตี่ร้องไห้ขี้มูกโป่งแล้ว หัวหน้าหนุ่ยกล่าว สมาชิกกลุ่มมดแดงและกลุ่มมดดำแยกย้ายกันไปวางแผนก่อนไปปฏิบัติการ มาดูกลุ่มมดแดงร่วมกันวางแผนทำงาน ยกมือเพื่อขอแสดงความคิดเห็น ไม่ส่งเสียงดัง นิ่งฟังเมื่อคนอื่นพูด จดบันทึกข้อความ สรุปข้อตกลง ทบทวนจนเข้าใจ แล้วสายลับตัวจิ๋วก็แยกย้ายกันไปเป็นคู่ๆ มาดูกลุ่มมดดำ ทุกคนล้วนมีท่าทางกระฉับกระเฉง กระตือรือร้นที่จะปฏิบัติงานได้ทันที ทุกคนส่งเสียงดังกลบความคิดเห็นคนอื่น ต่างคนต่างพูด บางคนก็พยักหน้าหรือส่ายหน้า โดยที่ไม่รู้ว่ารับหรือปฏิเสธความคิดเห็นของใคร ต่อจากนั้นสายลับกลุ่มนี้ต่างแยกย้ายกันไปเป็นกลุ่ม คู่ และเดี่ยวแล้วแต่สมัครใจ สายลับกลุ่มมดแดงคู่หนึ่งตรงไปบ้านน้าหวานคนสวย สวัสดีครับน้าหวาน รบกวนน้าหวานหน่อยนะครับ เมื่อคืนตอนน้าหวานกลับบ้าน น้าหวานเห็นหมาจุดผูกโบสีชมพูบ้างหรือเปล่าครับ น้าไม่เห็นหรอกนะ แต่น้าได้ยินเสียงหมาร้อง แล้วมีคนกลุ่มหนึ่งมุงดูอะไรก็ไม่รู้ตรงแถวที่ทิ้งขยะโน่นแน่ ขอบคุณครับน้าหวาน สายลับมดแดงได้เรื่องขึ้นมาบ้างแล้ว เสียงเขย่าประตูรั้วและเสียงเด็กดังเอะอะทำให้ลุงใหญ่นักมายากลซึ่งกำลังซ้อมรับและโยนลูกเหล็กสี่ลูกพร้อมๆกัน ตกใจหันมามองตามเสียง ลูกเหล็กเลยตกใส่เท้า โอ้ย ลุงใหญ่ร้องลั่น มีอะไรกัน ลุงใหญ่เดินขโยกเขยกออกมาเปิดประตูหน้าตาบอกความเจ็บปวด กลุ่มมดดำถามด้วยเสียงห้วนๆ ลุงลุงเห็นหมาจุดผูกโบสีชมพูบ้างไหม มันมาแถวบ้านลุงหรือเปล่า ไม่รู้ไม่เห็น ไปให้ไกลๆเลย เด็กพวกนี้ไม่มีมารยาท ลุงใหญ่ปิดประตูเสียงดังสนั่น สายลับมดดำอีกกลุ่มหนึ่งเร่งรีบจะเข้าไปหาข่าวในตลาด ต่างคนต่างแย่งเดินแซงกัน เพราะกลัวว่าถ้าช้าจะทำให้อดได้ข่าว สายลับคนหนึ่งเดินไม่ระวังเลยสะดุดก้อนหินล้มคะมำลงไปในกระจาดขนมของป้าแจ่มทำให้ห่อขนมกล้วย ขนมตาล ขนมสอดไส้ตกกระจายเกลื่อนกลาด ป้าแจ่มยังไม่ทันหายตกใจ สายลับมดดำยกมือไหว้อย่างรวดเร็ว แล้วพากันวิ่งหนีไป ป้าแจ่มอ้าปากค้าง ป้าแจ่มขา เดี๋ยวหนูช่วยเก็บให้ค่ะ สายลับมดแดงสองคนเดินมาพอดี จึงเข้ามาช่วยเก็บขนมใส่กระจาดจนเรียบร้อย นี่แน่ หนูเอาขนมไปกิน ขอบใจนะจ๊ะที่มาช่วยป้า ป้าแจ่มหยิบขนมให้พวกเด็กๆ ขอบพระคุณค่ะ หนูฝากไว้ก่อนนะคะ จะต้องรีบไปหาหมาจุด ของเพื่อนหนูมันหายไปค่ะ หมาจุดผูกโบสีชมพูหรือเปล่า ใช่ค่ะ มันอยู่ที่บ้านป้าเมื่อวานนี้ พวกหลานๆของป้าไปเจอมันตกลงไปในถังขยะ ตัวสกปรกมอมแมมเลยจับมันอาบน้ำแล้วเลี้ยงไว้ก่อนนี่ เขาก็กำลังออกตามหาเจ้าของอยู่นะ กลุ่มมดแดงทำงานสำเร็จได้ทั้งหมาจุดผูกโบสีชมพูไปคืนหนูติ๊ดตี่และได้ขนมถุงโตแบ่งให้กลุ่มมดดำรับประทานร่วมกัน โดยไม่มีการเยาะเย้ยหรืออิจฉาซึ่งกันและกัน ทั้งนี้เพราะสายลับจิ๋วทุกคนปฏิบัติการกันอย่างเต็มที่ เพียงแต่วิธีการเท่านั้นที่ไม่เหมือนกัน เป็นยังไงบ้างคะกับเรื่องปฏิบัติการสายลับจิ๋ว เด็กๆเห็นไหมคะว่ากลุ่มที่ประสบความสำเร็จก็คือกลุ่มมดแดงใช่ไหมคะ เพราะว่ากลุ่มมดแดงเนี่ยมีการวางแผนและก็รับฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆใช่ไหมคะ ส่วนกลุ่มมดดำต่างคนต่างไปต่างคนต่างตามหาหมาโดยที่ไม่มีการวางแผนเลย ฉะนั้นเรื่องนี้เราจะเห็นได้ว่าการที่เราจะทำอะไรก็ตามที่ประสบความสำเร็จนะคะ ต้องมาจากหนึ่งความสามัคคีแล้วก็มีการวางแผนในกลุ่มด้วยค่ะ หลังจากนี้เราไปลองทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ แบบฝึกหัด ให้นักเรียนตอบคำถามจากเนื้อเรื่อง ข้อ 1 นะคะ ในเรื่องปฏิบัติการสายลับจิ๋วแบ่งออกเป็นกี่กลุ่ม ชื่อกลุ่มอะไรบ้าง คำตอบก็คือ แบ่งออกเป็น2กลุ่ม ชื่อกลุ่มมดแดงและมดดำ ข้อที่2 ทั้งสองกลุ่มมารวมตัวกันเพื่อทำอะไร คำตอบก็คือ ตามหาหมาจุดผูกโบสีชมพู ข้อที่ 3 กลุ่มใดที่ประสบความสำเร็จในการปฏิบัติการครั้งนี้ และมีวิธีการอย่างไร กลุ่มมดแดง เพราะร่วมกันวางแผน ข้อที่ 4 นะคะ กลุ่มที่ไม่ประสบความสำเร็จคือกลุ่มไหน เพราะอะไร คำตอบก็คือ กลุ่มมดดำ เพราะไม่มีการวางแผน ข้อที่ 5 นะคะ เรื่องปฏิบัติการสายลับจิ๋วให้ข้อคิดในเรื่องใด คำตอบก็คือ การวางแผนก่อนทำงานและความสามัคคีในกลุ่มค่ะ
จบไปแล้วนะคะกับเนื้อหาวันนี้ที่เราเรียนเป็นยังไงบ้างคะนักเรียน นักเรียนอยู่บ้านอย่าลืมทบทวนเนื้อหาบทเรียนด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ